มาแววมาแวว มะละกอโลละห้าสิบบาท คิดดูดิ อ่ะ นั่งลง ใครเป็นเด็กดีวันนี้ได้กิน นั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อน <laughs> อุตส่าห์บอกว่าเด็กดี วันนั่งลงก่อน นั่งสิ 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 ทำไมวันนี้นั่งยากยังเนี่ยฮะ เออ อุตส่าห์เอามะละกอมาให้เนี่ย โลละห้าสิบบาทเนี่ยลูก สองโลฟาดไปร้อยหนึ่งอะ กัดกัด กัดก็ไม่ขาดอีกอ้วนเอ้ย อ่ะอ่ะ มันกรอบนะลูก มันไม่ได้เละนะ คือมันจะกรอบครับ อืมอืมอืมอย่าเอาหมด อ่ะ มีอีกเยอะนะอ้วน น้ำยายใหญ่เป็นมะละกอละ อืม เอามานี่ อ่ะ นั่งลงก่อนดีๆ เดี๋ยวพ่อแบ่งให้ดีกว่า เออ อื้อหือ อร่อยอร่อยเหลือเกินนะอ้วน อืม อืม มันอร่อยมากเลยนะเนี่ย ดูหน้า ดูสีหน้าเนี่ย อ่ะ เอาเอาเอาสำลักละ อืม อ่ะโอเค หมดแล้ว <laughs> อ่ะนั่งดี นั่งดีๆ ลาเพื่อนก่อน นั่งดีๆ ลาเพื่อนก่อน ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ โอ้โห เต็มปากเลย